Keytrue
สวัสดีชาว Gamer ทุกคนด้วยนะฮะมาอยู่กับผม IceSeed Gamer นะแล้ววันนี้แล้วก็อยู่ในเกมเอ่อ War Thunder นะครับวู้ฮู้นะฮะใน part ที่เอ่อเท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ลืมไปแล้วนะครับลืมดูเมื่อกี้แหมลืมดูทุก part แต่บอกตรงๆไม่เป็นไรฮะก็ part ใหม่เนี่ยแหละนะฮะ part นี้ครับเราจะมาเล่นเป็นโหมดของรถถังนะครับผมนะซึ่งผมก็ได้ทำการเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อปลดล็อกนะฮะรถถังมานะครับผม โอ้ยทำไม lag จัง อุ้ย frame rate ตกกระจุย โอเค ปลดล็อกรถถังนะก็คือ เค วี เค วี วัน นะครับหรือว่า แอล หนึ่งหนึ่ง นะฮะ แอล หนึ่งหนึ่ง เหมือนชื่อปืนบางปืนนะฮะก็คือเป็นแบบเป็นรถถังเกราะหนักนะครับแล้วก็กระสุนนี่แรงมากหรือเปล่าวะน่าจะใช่นะฮะ คือที่เท่าที่ผมยิงมาก็นัดเดียวนี่ร่องเลยนะฮะถ้ารถถังรถถังใครมันเปาะๆนะ อ่า พี ห้าสิบ ใช่ไหมเขาบอกว่า เกาะ เอ่อเกาะข้างหน้าจะหนักนะฮะแต่ข้างหลังนี่จะเบามาก นะ ใช่หรือเปล่าวะแต่ไอไอไอคันเนี่ยเกาะหนักครับ หนักสัตว์เลย อืมหรือว่าผมอัพวะ <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาเล่นนะครับมีมีคนเรียกร้องมาเยอะเหลือเกิน ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะฮะเอ่อ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีเรามาดูกันว่าจะเข้าเซิร์ฟกี่นาทีนะฮะกี่วิ นะ โอเค มาแล้วนะฮะ <coughs> สามสิบวินาทีกินน้ำก่อนทำเสียงแปลกๆวะ อ่า โอ้ยโยเยี่ยม นี่ด่านไหนเนี่ย <laughs> ด่านเก่าแน่ๆเลยโอ้เจอแต่ด่านเก่าๆเนี่ยโอ้โหโคตรเซ็ง ดีแล้วดีแล้วมัน เอ่อระยะในการซุ่มมันเยอะนะฮะด่านพวกนี้ แล้วถังนี้มันเอ้ยโหลดกระสุนช้าไงเออมันต้องซุ่มสักหน่อยนะฮะ เค วี เค วี วัน นะเราจะเรียกว่า เค วี วัน นะฮะ โอ้โหยึดพื้นที่อยู่เนี่ย จะรอดปะวะไม่รู้นะว่าจะชนะหรือเปล่าเนี่ยยึดพื้นที่ผมไม่แน่ใจมากเลยว่าจะชนะหรือเปล่านะฮะ นี่ครับมันวิ่งช้าครับเพราะว่าผมไม่ได้อัพผมเพิ่งซื้อได้นะฮะไอ้รถถังคันนี้ อู้ สวยไงนะเนี่ยด่านใหม่หรือเปล่าเนี่ยใหม่เลยก็เอ้า นาย นายคล้องก็บอกกันมาดิ <laughs> มีดีมีดี แต่ก่อนนะแล้วถ้าเกิดเราไปทางนู้นก็จะไปเจอจุด B นะ อ่า ก็ไปกันเลยดีกว่า จุด B เหรอ อ่ะไปก็ไปวะ โหนี่ครับเปิดเปิดสักดานะยิงแม่งก่อนโหอย่างเยอะอะตรงนู้นอะ มาเป็นดงเลยฮะ โห นุ่มขี้ แล้วถังทุกคันนะฮะเกือบทุกคันจะกด spacebar จะกลายเป็นการยิงปืนนะฮะเอาไว้เอาไว้ทำลายพวกต้นไม้อะไรพวกนี้นะที่มันขวางทาง เพิ่งรู้นะเนี่ยเพิ่งรู้เมื่อวานเลยกดเผลอไปกดไงมันดังแก๊ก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 ก็โอ้เจ๋ง นะไปทำลายทำลายต้นไม้ได้นะฮะ ตัดไม้ทำลายป่าก็ว่าไป ตอนนี้เราก็มาดูโอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยเป้าหมายนี่แม่งแบบชัดมาก อืมอ้าว แย่งกูซะงั้นขอบคุย <laughs> เราต้องซุ่มนะฮะเราอย่าไปประจานหน้ากับมันเด็ดขาดนะเพราะว่าตายแน่นอนพวกนี้แม่งถึกนะครับ เอ่อบอกตรงๆเลยว่าถึกมาก บางทีผมก็สู้ไม่ไหวนะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันอยู่ข้างหลังนะฮะเดี๋ยว ผมต้องค่อยๆอย่าอยู่อยู่กลางถนนแล้วกันตายแน่ๆฮะ เออเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก็นี่แน่อุ้ยก่อนหนักอะ หนักสัตว์เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ผมเจอจุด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 ยุทธศาสตร์มาแล้วยิง อุ้ยก่อหนักมาก ไม่ไหวฮะต้องยิงตรงลำตัวมันอย่างเดียวแล้วเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมขอเข้าไปใกล้ๆนิดนึงนะ จะไปยิงตรงลำตัวมัน นี่แน่นี่ฮะเข้าได้ฮะ เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้จะเป็นส่วนของวิถีกระสุนของมันยิงมันมันจะระเบิดตูมเดียวอ้าว อุ้ยกระสุนอ่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้รับรองว่าเละครับตรงนี้ถ้าเกิดมันไม่หันมาก่อนนะรู้สึกว่าปืนแม่งจะพังด้วยนะ อือหือไปครับระเบิดตุ่ม ร้อยฮะจัดไปหนึ่งจึกนะฮะ ลาดแม่งเลยมันไส้ โอ้ยอะไรอะไรอะไร ไอ้ย่า เอ้ยทำไมมันไม่เป็นไรวะเอ้ยผมเจอแล้วผมเจอจุดยุทธศาสตร์มัน เรียบร้อยเอ้ยมันหัน ยังยังคือผมไม่ได้อัพไง ฟันนี้เพิ่งได้เล่น โอเคโอ้โหโดนแม่งตายหมดเลย <laughs> อยู่เฉยๆครับ <laughs> มันอยู่เฉยๆแล้ว เฮ้ยกูยิงก่อน อือแน่เรียบร้อยบอกแล้วกระสุนปืนนี้แรงมาก คือขณะที่มันโดนยิงจุด จุดอ่อนมันจริงๆอะตายนัดเดียวฮะ ใช่เราก็จะมาซุ่มตรงนี้กัน เพราะว่าถ้าเกิดเข้าไปน่าจะโดนระเบิดนะฮะ แต่ว่าเราก็ต้องยึดธงนะ อืมเอาไงดีวะเนี่ยจุด B มันยึดหมดแล้วอะ ผมว่าผมต้องใช้ ยึดธงบ้างแล้วแหละ ยึดพื้นที่นะยึดธง โอเครู้สึกว่าเพื่อนเรากำลังจะไปยึดนะฮะ หรือเปล่า อู้เยอะจัง เยอะจริงเยอะจัง โอ้โหนี่มันดงมันชัดๆเลย ผมรู้แล้วผมต้องทำไง โอเคโอเค นี่แน่นี่แน่ ไอ้ย่าเห็นกูได้แล้ว เดี๋ยวก่อนพี่ขอไปตั้งหลักแป๊บ อยู่ตรงนี้ตายแน่ๆ เราจึงจะอยู่นะฮะไอ้เพื่อนเราไปยึดธงแล้วเว้ย อีแน่หูแม่งหลบได้อะไอ้นี่มัน The Matrix เนี่ย โอเคฮะเราจะอยู่แถวนี้นะเดี๋ยวเราจะดักตรงนี้เลยครับ เข้ามาเมื่อไหร่นี่พี่ยิงยับ ตรงนั้นเป็นจุดเกิดมันแน่ๆเลยที่มันเป็นทางทางกำลังมาเลย ผมว่า ไม่รู้สิน่าจะซุ่มอยู่แถวนี้นะ โอ้โหโดนโดนทิ้งบอมยับเลย มันต้องมีพวกมันแถวนั้นเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอวิถีกระสุนมัน นี่ใช่ไหมจ๊ะอ่า ก่อนนะร้อยมันมาทางนี้ไม่มาเว้ย เฮ้ย มันทิ้งบอมมาทางนี้ชิบหายแล้ว หลบดิรออะไรอ่ะ โอ้ อ๋อข้างหลัง ไอ้ยา มันมันรู้จุดเรานะฮะโอ้โหข้างหลังเรานี่เอง อยู่เฉยๆแม่งนะให้แม่งยิงไป ต้นไม้มันบังครับ อยู่เฉยๆก็ตายนะจ๊ะ เอ้ยกูเนี่ยกำลังจะตายแล้วเนี่ยเฮ้ยอย่ายิงอย่าเพิ่งยิงคุยกันก่อน อ่าตายครับนัดเดียวจอดบอกเลย ไอ้ยาเอออย่าโอ้รถถังใครวะเนี่ยพวกเราใช่ไหม <laughs> เอ๊ะมันตายเท่มากเลยด้วยดูมันตาย <laughs> รถถังรถสไปเดอร์แมน โอ้ยยิงได้เยอะอยู่นะ อือหือโดนไปเลย โอ้มีเพื่อนเราช่วยยิงนะฮะตายไปแล้ว ผมว่ามันกำลังจะทำการทิ้งบอมอยู่ตรงนี้แน่ๆเลยฮะ ผมไม่มันเริ่มไม่มั่นใจแล้วตรงนี้ ขอ หลบไปทางอื่นก่อนแล้วกัน มันคงจะรู้แล้วแหละว่าผมมาทางนี้นะฮะ ไปยิงมันซะเยอะขนาดนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวข้างบน อือหือหลบกูทันเอ้ยได้อยู่ ยังถือว่ายังโดนอยู่นะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอยู่นิ่งๆเฮ้ยอยู่นิ่งๆดีเพื่อน นิ่งๆนิ่งๆอ่าไอ้กูบอกให้มึงอยู่นิ่งๆไง เออกระสุนก็อืมชาโอ้โหอยู่นิ่งๆดิเฮ้ย เออนิ่งๆอย่างนั้นแหละเพื่อนเออ มันต้องอย่างนั้น มันต้องอย่างนั้นสิโอ้โหเขาเรียกว่าโดนยับเยินนะฮะสภาพนี้ กูบอกให้อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเฮ้ยมันหันมาทางผม มันหันกล้องมาทางผมแล้วมันจะถ่ายคลิปผมลง YouTube แล้วโอ้โห แชะเดียวเท่านั้น เละเป็นขี้เลย คือเมื่อกี้มันไม่ทันนะครับเดี๋ยวดูครับว่ามันโจมตีผมตรงไหน อ๋อ ทะลุ มันโดนกระสุนน่ะกระสุนที่เราบรรจุอยู่อะเข้าใจปะตายเลย ไอ้สัส เอาไงดีอะ ปืนอะไรดีอะ ผมจะมีเลือกอยู่ไม่กี่ปืนนะฮะ ที ห้าสิบ แล้วกัน เอ้ยไม่เอาจะโอ้โหเซ็งจะเอาเนี่ยฮะ อันนี้มันเบาๆหน่อยอะ ก็ก็แรงอยู่แต่ก็เบาอะฮะมันเป็นยังไงว่าแรงก็เบา คือแบบ กระสุนมันก็ปกติครับ มันทะลุเกราะได้นิดเดียว คือเราจะยิงไอ้พวกนั้นไม่ได้เลยพวกที่เป็นรถถังที่มันต้องอยู่เฉยๆแล้วยิงครับ อ่า ไอ้พวกนั้นจะเกราะหนักกันทั้งหมดเลย ซึ่งเป็นอะไรที่โคตรอันตรายแล้วมันจะยิงเราทีเดียวตายเลยนะครับเนี่ยไอ้กระสุนมันหนักครับ ข้อเสียก็แค่ช้าเฉย ไอ้พวกนี้แม่งถอยกลับมาหมดเลยโอ้โหฝั่งนู้นผมว่ามันน่าจะเยอะน่าดูเลยจุด A เนี่ย ไปจุด A ดีฝ่า ไปทุกคน เอ้ยเคลื่อนพลไปที่จุด A เป็นอาม่านี่ล็อกไปแล้วเนี่ย อืมอืมอ่าเริ่มไปแล้วล็อกกู รถคันนี้ไม่สามารถยิงปืนได้นะฮะ กดนี้อยู่ดิ ผมทำการ สั่งได้คำสั่งเครื่องบินนะฮะเดี๋ยวดูดูว่าเราจะได้เป็นหรือเปล่าเครื่องบินน่าจะได้อยู่ โอเค ดูรอบๆข้างครับว่ามีเครื่องบินลำอื่นไหมถ้าไม่มีก็บุกเข้าไปเลย นะฮะซึ่งจุด A เรามี สองเราอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม นี่ฝั่งนี้ โอ้จุด A เยอะมากเจ้าจอร์ด เดี๋ยวดูผู้เข้าชนดูผู้เข้าชน ชนแม่งแล้วตุ้มยาฮู <laughs> มันมันเน้นมัน ไม่พุ่งก็ไม่รอดคือยังไงเราก็ตายนะถ้าเกิดเล่นเครื่องบินถ้าเล่นจนหมดเวลานะ เวลาจะมุมดูมุมด้านซ้ายนะฮะด้านซ้ายล่างของเราไม่เมื่อกี้ไม่ได้บอกโทษที ซึ่งถ้าหมดเวลาปุ๊บมันก็จะดีดตัวออกมาโดยอัตโนมัตินะฮะ เป็นอะไรที่อันตรายเหมือนกัน ผมก็เลยชนแม่งเลย ชนมันก็ ก็ไม่ได้อะไรลดมากมายนะคือมันแบบ มันก็ถือว่าใช้ได้อยู่ฮะ เออเป็นไงวะผมก็ไม่เข้าใจคำพูดตัวเองนะแต่ ให้ทุกคนแปลเอาเองแล้วกัน <laughs> ไอ้สัตว์ เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน แถวนี้มันต้องมีบ้างเลยนะสักตัว เห็นอยู่นะแวบๆนี่เพื่อเรา แม่งทิ้งระเบิดกันยับเลยฮะ เออรถถังรถถังมา มาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว ไอ้ยา โอ้รถถังมาเต็มเลยฮะ ว้าวชี นี่แน่โดนไปสะอู้เอ้า what the fuck ไอ้เหี้ย ดูดิ ดูนะดูมันทำนะโดนยิงตัวเครื่อง เกาะผมเบาฮะ ไอ้พวกนี้รถถังเกาะหนักทั้งนั้น ผมจะเก็บเวลแล้วกันเอารถถังพวกที่ไม่ได้เก็บเวลเนี่ยแหละมา ศึกนี้เราอาจจะแพ้ได้นะครับ เพราะไอ้พวกนี้มันเริ่มเริ่มเล่นของแรงแล้ว ไอ้คันนี้มันเริ่มมันเน้นความเร็วไม่ใช่เหรอวะ เกาะเบาๆไม่ใช่เหรอ Shit what the fuck ตอนนี้นะฮะมีอยู่สอง สอง สองทางเลือกก็คือไปยึดจุด B กับช่วยจุด A กับจุด B นะฮะ ซึ่งแต่ละแต่ละทางเลือกนี่เป็นอะไรที่เอ่อ ค่อนข้างที่จะเลวร้าย จุด A แม่งก็อยู่กันเป็นฝูงนะฮะจุด B แม่งก็อืมก็รู้ๆกันอยู่ โอเคอันนี้ยิงได้นะฮะ เราจะมาดูกันว่าผมจะชนะหรือไม่นะศึกนี้เอ้า ไอ้เหี้ย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยฮะ มันมันมันเกิดขึ้นได้ยังไงฮะโอ้โห คือแบบว่า เราต้องรอครับ เออดี <laughs> คือผมตายแล้วอะฮะ โอ้เอาไงดีเอาอีกตาแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ตาหน้าแล้วกันนะเดี๋ยวขอตัดไปไปตาหน้าเลยแล้วกันผมจะรอให้ศึกนี้มันจบก่อนเพราะจะได้คะแนนด้วยนะครับโอเคไปโหลด <laughs> ด่านเดิมเลยเหรออ๋อ fuck โอเคฮะก็มาแล้วนะครับในตาที่สองนะฮะเมื่อกี้แบบเฟลสุดๆเลย คือมันคือบินทิ้งระเบิดแม่ง แม่งเก่งมากครับ <laughs> เราตายเลยฮะ ก็เอ่อรถถังที่ผมจะเล่นนะฮะก็คือ ปืนอะไรดีนะ เอาคันนี้ครับที สองไอ้สองแปดนะฮะทีสองแปด จะเก็บเวลแค่สามคันนะฮะ อ่าเน้นความเร็ว รุนแรงไม่รู้แต่เน้นความเร็วอย่างเดียวโอ้ อ่ะฮะ เนี่ยผมอยากได้รถถังอย่างเงี้ย ประเทศอะไรวะเนี่ยเยอรมันไหน เขาบอกว่าเยอรมันนี่จะดีนะฮะใช่ป่ะเยอรมันวะ <laughs> เป็นรถถังมันจะดีครับมันจะแบบมันจะแรงถึกอะไรสักอย่างเนี่ยแหละรถถังหรือว่าเครื่องบินก็ไม่รู้นะมีคนบอกมานะฮะ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยจะแน่ใจ ตอนนี้เราขอยึดจุด C ก่อน จุด C เป็นของเรานะฮะจุด B เป็นของมัน อ่า แผนที่เหมือนจะใหญ่นะแต่ว่าเล็กมากครับ เออมันมันเล็กแบบ ค่อนข้างเล็กอะดูดิมันมันเห็นได้ชัดนะว่าศัตรูอยู่ทางไหนบ้าง โอเค ผมขอเข้าไปซุ่มกันเดี๋ยว <laughs> ยืนกันเป็นบอยแบนด์เลยสัก เอาเลยเอาที่มึงสบายใจเลยเพื่อน อ่ะโอ้โหดูเดินขบวนพาเหรดกันหรือไงเดี๋ยวแม่งตายเป็นหมู่แบบแบบเมื่อกี้ เมื่อกี้พวกเครื่องบินทิ้งระเบิดอะฮะมันมันลงมาแล้วมันทิ้งลงมาเลยวีดบุ้ม ใต้ห่านหมด นะเดี๋ยวเราจะตาม คำนี้ไปแล้วกัน มันแม่นวันนี้จัดให้ทุกคนเต็มๆนะฮะสองตาเลย เห็นทุกคนบอกว่ากูเซียนเหลือเกินไม่ว่าแล้ว อะไรอย่างงี้นะ หรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมเจอละผมเจอเป้าหมาย แม่งรู้อีกกูอยู่ตรงเนี้ยฮะ นายจะฉลาดกันไปแล้วนะ ขอตั้งหลักแล้วไปซ่อมก่อนโอ้โหยิงโดนอีก ขอบคุณ อยู่เฉยๆฮะอยู่เฉยๆเอาไว้ฮะ เดี๋ยวได้ศพไม่สวยแน่ๆ ไอ้ย่า กาวิอย่าพึ่งทิ้งบอมลงมาผมได้ยินเสียงวีดดูมมาแล้วนะ ไอ้เร็วๆดิมึงเข้ามาดิเข้ามาเออ แค่นั้นแหละโอ้โห ตรงนี้ไม่ไหวฮะตรงนี้เราสู้ไม่ได้จริงๆ ไปที่อื่นดีฟ่า ดูดิฮะพี่แกทิ้งมาแบบไม่เกรงใจกูเลยสักคน ใช่สิมีระเบิดเราอ่ะฮะ เดี๋ยวให้เรามีบ้าง เราจะยิงแม่งให้ยับ โอ้ยพวกนี้แม่งลำกล้องไกลชิบหาย เราเนี่ยมองไม่เห็นนะฮะเราเสียเปรียบ เต็มเต็มประตูเลย ค่อยๆไปนะค่อยๆไป มันกำลังจะมาทางเนี้ยเราต้องดักเหรอเนี่ยโอ้โหได้เลย เรื่องดักๆอะพี่ชอบ มาดิเออมา จะได้ยิงถูกไง ผมขอม้วนไปทางนี้ก่อนนะฮะเวลามันยิงมาจะได้แบบ เขาเรียกว่าไงอะ ถอยถอยหลังได้ตรงจังหวะนะฮะดูดีๆ ว้าบ๊ายบายเพื่อน ยิงไม่โดนหรอกไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวแม่งสั่งระเบิดลงมาคอยดู เราถอยก่อนนะ <laughs> คาดการณ์มาเรียบร้อยฮะ อะไรเครื่องบิน ไอ้เครื่องบินหน้าโง่ <laughs> ไอ้ย่าเจอแล้วนะ หันกล้องช้าไปหน่อยนะไอ้คันนี้ ก่อน อุ๊ยเกาะหนักมาก หวั่นมากไม่ไม่เคยหวั่นเกาะหนักอ่ะ รถถังเรามันกากนะฮะ กระสุนมันยิงไม่เข้าพวกมัน ไม่ มันนะเก่ง แต่เราอะกาก <laughs> คือเราต้องยื้อนะครับ ยื้อให้รอดให้ได้แค่นั้นเอง ผมขอกดไปนี่ก่อน เครื่องบินนะ ก็ไปแอบอยู่ที่หัวมุมนะฮะ มุมใดมุมหนึ่ง แล้วก็เจอเครื่องบินอยู่ที่ สิบสองนาฬิกานะครับ เราจะมาดูกันหน่อยว่าแผนที่นี้ เราอยู่ตรงนั้น โอเค จุด B ซ้ายขวามีอยู่สี่ตัว โอเค ยิงเลยนี่ เรียบร้อย โอ้โห ชนกัน อือหือ กูชนมั่ง อือหือ เป็นไงอะ หมุนติวติวติว หมุนเป็นเบเบดเลย โอ้โห นี่มึงรู้ใช่ไหม <laughs> กูอยู่ตรงนี้ โอ้โห อือหือ ถ้าถอยมาอีกนิดเดียวก็ตาย พี่ที่ถอยเลย ไอ้พวกนี้มันมีที่ทิ้งระเบิดเต็มเลยฮะ ดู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 มันทิ้ง ทิ้งเกรงใจกูบ้าง เดี๋ยวฝั่งนู้นมันก็ต้องทิ้งนะฮะ เดี๋ยวผมขอกลับ กลับไปฝั่งนู้นก่อน ไม่กล้าไปไหนจริงๆครับ ด่านนี้ ทิ้งมาซะแบบทิ้งระเบิดเหมือนเหมือนคลี่อะ มันทิ้งบอม เฮ้ย ผมรู้แล้วไปทางไหนดี ฝั่งนู้นไง ใช่ใช่ใช่ฝั่งนู้น รู้สึกฝั่งนู้นนี่ เยอะนะฮะ เยอะอยู่ หาโขดหินนะหาโขดหิน มันต้องเป็นรถถังไฟ ไฟมันอยู่แถวนี้แหละฮะ แถวๆเนี้ยเหี้ยเจอละ อืม จะหลบพี่ทันเหรอ มึงหลบ มัน มันหลบทัน แต่ผมมาโดนเต็มตีนเลย ไม่มีทางเว้ย กูซิกแซกเก่งที่สุดในสามโลก ไม่รู้แล้ว ไม่รู้ซะแล้ว โอ้ เชิต มันต้องเล็งผมอยู่แน่เลยฮะ ไอ้ย่า ไอ้ยี่ ไงอะ โชโช เครื่องดับเลย ไอ้เหี้ย โอ้แม่ง รู้ได้ไงว่าเราอยู่ตรงนี้ฮะ เอ้า แม่งแย่งผมนะฮะ โอ้ยเหลือตั้งสามสิบกว่าวิ ให้ตายเหอะ มีอยู่สองอย่างที่ผมจะตายก็คือโดนระเบิดกับโดนแมงยิงตายนะฮะ ซึ่ง นาย นาย นายช่วยดึงเรานะฮะ ออกไปจากที่นี่หน่อย เฮ้ยมึง แม่งไม่ดึงเลย เพื่อนเรานี่หว่า ใช่ปะ เร็วๆสิบสามวิครับ โอ้ ไอ้ย่า เจอละ เจอละ อือหือ มาดิ อ่า โอ้ยตายตาย อึ๊บอ้าวดับ ฮะเอาคันนี้ไป เอ๊ะหรือว่าคันนี้ดีเอ๊ะยังไง ดูพลังโจมตีสิ ดูไม่เป็นหรอกลองดูเฉย เอานี้แล้วกันนะฮะ ผมว่ามันมันน่าจะใช้ได้อยู่อะ อืม เอายาไอ้ยาโชว์ประสิทธิประสิทธิโชค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะเยอะเยอะนะเนี่ยเยอะนะเนี่ย แหมมันน่ายิงเหลือเกิน เพื่อนอย่ายิงเรานะ รอยแม่งยิงเลยลูกหนึ่งนะเออนั่นแหละกูไปละ ศัตรูที่อันตรายที่สุดก็คือเพื่อนเราเองนะ มันจะยิงยิงใกล้เรามากๆ เออ อุ้ยชิบหายโดนเพื่อนตัวเอง เวรละเฮ้ยกูไม่ได้ตั้งใจนะ ตอนนี้แล้วก็นั่งดูนะฮะดูชะตากรรมของเพื่อนที่กำลังโดน ถล่มเละเป็นโจ๊กอยู่นะฮะ ผมเจอแล้วผมดักเลยแล้วกัน มันต้องมาตรงนี้แน่นอน ยกเว้นแม่งจะตายก่อนเอ้ยเดี๋ยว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  ไอ้ย่าแม่งเล็งเราอยู่มันเห็นเราแล้ว รีบหนีแล้ว ดูชะตากรรมมันตรงจุดเก่านะฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้นโอ้โหเฉียวไปนิดเดียว ผมจำได้ครับ ฝั่งนี้แหละอ่าไอ้คันนี้เลยเนี่ย มึงนี่แหละมึงนี่แหละจำได้นะ อ้าว คิดว่ามึงใหญ่ใช่ป่ะ เฮ้ยมึงใหญ่ไปเฮ้ยมึงใหญ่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 เออเพื่อนกูยิงนั่นไม่ใหญ่ไม่ใหญ่นายมันก็แค่ไอ้เล็ก เล็กนิดเดียว นายมันแค่กระจึงเดียวเท่านั้นตายยังตายยังตายให้กูยัง อืมยิงยับเยยยิงยับเยย โอ้โห ผมไม่ไหวฮะผมว่าผมต้องใช้ วิธีฉุกเฉินแล้ว นะคันนี้มันโหดมาก นี่มึงเจอคันนี้กู <laughs> ไม่ไหวแล้วคันนี้ครับเป้าหมายที่ผมต้องจัดการนะอย่างแรกเลย นายโดนเราแน่โหแล้วเกิดสกายเลยนะ แหม มาถึงก็โดนเลยโดนเล็งเป้าหมายเลย เอ้ยเกิดไม่ไกลสักเท่าไหร่ คลิปนี้ไม่ไม่ค่อยจะได้อะไรเท่าไหร่นะฮะ อันดับโลโลนู่นเลย แต่อย่างนี้ที่เราต้องเราชนะแน่นอนครับ ถ้ามันไม่มีเกิดเหตุคาดโอ้โห เป็นไงเล่า ไปเหมือนเดิมครับ เส้นทางเดิม ตายเหมือนเดิมหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ แต่ก็ต้องลองไปนะฮะ ใช้ตรงนี้หรือเปล่า ตายยัง ตายแล้วใช่ไหม นะตายหรือยัง ตายแล้วก็จะตบมือให้ นายอย่ายิงเรานะ โอ้เฉียวหน้าไปนิดเดียวนะฮะ ถึงตายได้ ขอเป็นเครื่องบินแล้วกัน เยสชนะโชว์ป้าบ ไม่ต้องพูดเลย วู้ฮู้ รถถังแม่งเหลืออยู่ สองสามคันเอง โดนทำลายหมด ต้องยิงมันให้ได้ฮะ ต้องเอาคะแนนส่วนนี้มาให้ได้ ยิง โคตรแจ่ม ผมว่าคันเนี้ย เอาไป เอาไปคันแรกน่าจะดี คันที่สองอะดี โอเค จบสักที แหมยี่สิบห้านาทีพอดี ถือว่าใช้ได้อยู่นะฮะ ในศึกครั้งนี้ ก็โชว์ศักยภาพของรถถังคันใหม่ที่ผมได้รับมานะฮะ ไปแล้วตาหนึ่ง นะโอ้ เดี๋ยวไปอัปเกรดแป๊บ ทียี่แปดกับ เค ยู ใช่ไหม เอ่อ นี่ฮะ ชึบ แล้วก็ เป็นส่วนของ เน้นปืนไว้ก่อนแล้วกัน อันนี้ผมเน้นซ่อมนะฮะ มันพังบ่อย มัน มันไม่ค่อยพังอะแต่ว่า เฮ้ย เอานี่แล้วกัน หรือว่าจะเอาเจาะเกาะหนักชิบหายดีวะ อืม นี่เรากระสุนไวดีไหม อันนี้ไม่รู้มันคืออะไรอะ ผมพูดไปงั้นแหละ เอานี่แล้วกันฮะ โอเค คือผมจะอัพมั่วๆไปนะครับ <laughs> มือมันว่างไง โอเคฮะ ก็จบไปแล้วครับกับ War Thunder นะของหมวดของรถถังนะครับ ซึ่ง เอ่อ part ต่อไปของเกมนี้ไม่รู้จะเป็นอะไรนะ เดี๋ยวค่อยติดตามชมอีกทีแล้วกันนะฮะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ เอ่อ คลิปนี้คงขอตัวลาไปก่อนนะ ส่วนคลิปหน้าจะเจอเกมอะไรก็มาติดตามชมได้เลย โอเค บ๊ายบาย วู้ฮู้ เย้